สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ กับผมนายสุรเชษฐ์ชื่นเผือกครูกศน.ตำบลหนองไม้แดง นะครับได้รับมอบหมายจากนายไพรัตน์เนื่องเกต ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองชลบุรี นะได้ทำคลิป การเรียนการสอนวิชาวัสดุศาสตร์ ระดับประถมศึกษา รหัสก็พว12001นะครับครั้งที่1นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับเรามาเรียนกันดีกว่านะครับวัสดุศาสตร์ นะครับ บางคนอาจจะ ไม่รู้จักคำว่าวัสดุศาสตร์นะมันก็คือชีวิตประจำวันของเรา เราก็ใช้อยู่นะแต่เราไม่สามารถเรียกวัสดุศาสตร์ได้เช่นไม้ ตู้เตียงยางลบพลาสติก ช้อนกะละมัง นี่ครับที่เราเห็นอยู่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับอันนี้เราก็ รวบรวมมาเป็นวัสดุศาสตร์อันนี้เราแยกประเภทกันนะครับเรามาดูเรียนรู้เรื่องที่1นะครับความหมายของวัสดุศาสตร์ นะครับ วัสดุศาสตร์เป็นการศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับ วัสดุ ที่นำมาใช้ ประกอบกันเป็นชิ้นงาน นะครับวัสดุศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1วัสดุธรรมชาตินะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น2หัวข้อ นะครับวัสดุธรรมชาติที่ได้จากสิ่งมีชีวิต เช่น ไม้ เปลือกหอยใยแก้วขนสัตว์ยางธรรมชาติ นะครับ 2. วัสดุธรรมชาติที่ได้จากสิ่งไม่มีชีวิต เช่น ดินเหนียวหินปูน กรวดทรายเรื่องที่2นะครับประเภท ของวัสดุ แบ่งเป็น2ประเภท นะครับ ประเภทที่1วัสดุธรรมชาติ ได้มาจากสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ ทั้งจากสิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตก็เช่น ไม้เปลือกหอยขนสัตว์เป็นต้นส่วนที่2นะครับวัสดุสังเคราะห์เกิดจากกระบวนการทางเคมีเช่นพลาสติกหินปูนโฟมใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ ครับ วัสดุทั้งหลายเหล่านี้นำมาใช้ทดแทนวัสดุธรรมชาติ ซึ่งอาจมีปริมาณไม่เพียงพอหรือคุณภาพไม่เหมาะสมอันนี้เรื่องที่3นะครับ ประโยชน์ของวัสดุแบ่งออกเป็น2ประเภทประเภทที่1นะครับ การเลือกใช้วัสดุในชีวิตประจำวัน นะ เรามาดูกันนะครับมีอะไรบ้างวัสดุ ที่มีความยืดหยุ่น นะ เช่นยางถุงพลาสติก ส่วนที่2วัสดุที่มีความแข็ง เช่น เหล็ก ส่วนที่ 3 วัสดุที่มีความเหนียว เช่น เส้นเอ็นที่ขึงไม้แบตหรือไม้แบตไม้เทนนิสอย่างนี้ครับนี่ความเหนียว มุ้งลวดรอกเป็นต้นนะครับ ส่วนที่ 4 วัสดุที่มีสมบัตินำความร้อน เช่น พลาสติก ภาชนะต้มน้ำร้อน ไม้นะครับ พวกนี้ครับนำความร้อนนะครับ ส่วนที่ 5 วัสดุที่มีสมบัตินำไฟฟ้า เช่น ทองแดง ทองคำอลูมิเนียม ที่นำมาทำเป็นปลั๊กไฟ เรื่องที่2นะครับ วัสดุในชีวิตประจำวัน เช่น ไม้ กระดาษ ยาง พลาสติก เป็นต้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับ วันนี้ผมขอฝากนักศึกษาเข้าไปทำแบบทดสอบด้วยนะครับ Pre-test นะครับ แล้วก็แบบทดสอบย่อยก่อนเรียนหลังเรียนและใบงาน เมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งมาในกลุ่มในห้องคลาสรูมด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ